สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ เมื่อกี้ก็เกิดปัญหาครับ สตาร์ทไม่ติดครับไดไม่ชาร์จ เมื่อกี้ก็สายพานหย่อนหน่อยครับถ่ายข้าว ควบคุม control ด้วยโดยอาจารย์นุครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แค่ไดไม่ชาร์จครับเดี๋ยวไปเช็คไดชาร์จครับ ถ่ายข้าวเมื่อกี้ก็สายพานหลวมหน่อยครับไม่เป็นไร อันนี้ก็ถ่ายได้แล้วครับนิ่มๆครับ ไม่ต้องแก้ไขครับ อันนี้ข้าวเปียกนะครับ ถ้าข้าวเปียกถ้าถ่ายไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปใส่แผ่นรองข้างในอุ้มนะครับ แต่อันนี้ถ่ายได้แบบง่ายๆแล้วครับ ไม่มีปัญหา โอ้จวดจ้าดทีเดียวครับอาจารย์นุ
ช่องอะไรครับ
เดี๋ยวต้องไปเช็คไดชาร์จครับ ถ่ายข้าวแบบนิ่มๆครับ สายพานพลิกอีกแล้วครับ ก็ถือว่าคล่องครับ ของเสียบอยครับ ปากคอคล่องครับผม ถือว่าโอเคครับถ่ายข้าวก็นิ่มครับ เมื่อกี้ตัวสลักไอ้โซ่หลุดครับเนี่ย ตัวสลักมันหลุดครับมันหลวม ว่าเกี่ยวไปทำไมมันโซ่มันหลวมแท้ข้างหนึ่ง สลักหลุดครับ เกี่ยวรอบต่ำสบายๆครับแต่เวลาดันเวลาอัดมันจะควันหน่อยครับ แต่ก็ไปได้ครับ โอ้ ท่านผู้ชมเพียบเลยครับ เจ้าแรกนี่น่าจะไม่มีฟางให้อัดนะครับ ดูครับเอาฟางไปหมดแล้ว <laughs> จะต้องไปทำไดแล้วครับไม่งั้นแบตก็หมดอีกครับเปิดแอร์ไปก็หมด ฟัง สตาร์ทชาร์จแบตเลย อ่ะไปต่อแล้วอาจารย์นุ จวดจวด เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ